สวัสดีครับบ่าวเส Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดพารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้เนาะค่ะเฮากะมีคลิปของเฮามาตามต่อเนาะ
เอามาตามตัวเลขของเซียนประโคนชัย
ตามตัวเลข เลขวิ่งแม่นๆเนาะค่ะ ของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดชอบวิ่งชอบรูดนี่เจพัดรับรองเลย ปัง
บ่พลาดนะครับ
บ่พลาด
ครับ
เลขสำหรับเลขวิ่งของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเจพัดก็ขอฝากช่องเจพัดพารวยช่องบ่าวเส Channel เด้อค่ะ
ครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เจพัดแล้วก็บ่าวเสได้หาคลิปตัวเลขเด็ดๆ
ครับ
มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้
เดี๋ยวเฮาก็
แม่น
จะโทรไปหาเซียนประโคนชัยเนาะครับเนาะไปฟังเสียงแล้ว
ค่ะ แปลแนวทางมาฝากเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับแอดเอแอดพัด
เฮา
ครับผม
ค่ะเฮามา
เป็นไดเนาะงวดนี้ครับ
99 99กับว่า29เนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมาก็โอ้ยถูกกับตัวก็ถูกไป
มันก็บ่แม่นว่าเพิ่นตั๋วเลยค่ะ มันศูนย์มันก็มาอยู่เด้เก้ามันเก้าสองโต
เก้าสองตัวเนาะครับเนาะ
มันเพิ่นอาจจะบังไว้
แม่นอยู่ เออหรืออาจจะเป็นปริศนาก็บ่รู้ล่ะ
โอ้ยบัดนี้
สองเก้ามัน
จ้าจุดบัดนี้บอกเพิ่นเลขธูปก็จะให้ปริศนา <laughs> ตัวเลขก็พากันเว้ากัน
มันตรงกันทั้งสองเทียเนาะมันก็มั่นใจหลายที่บัด
ครับ
จ้า
นี่ครับ
ค่ะงวดนี้ต่อเลยเนาะค่ะ เลขวิ่งแม่นอีหลีเลขวิ่งบ่พลาดเนาะค่ะ
เลยเอาเลขวิ่งอีกเอาเลขวิ่งไปก่อน
ค่ะ ค่ะ เลขวิ่ง
เลขวิ่งมีศูนย์
มีศูนย์
โอ้ศูนย์จ้า
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีแปด
มีแปดเข้ากันแล้วบาดนี้
เอากันแล้วบ่
เข้ากันแล้วค่ะบ่พลาด
บ่พลาดกับเลขวิ่ง
งวดนี้เจพัดว่างวดนี้เลขซื้อง่ายอีหลีงวดนี้ง่ายเด้ค่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะแม่นแล้วเนี่ยนี้มันสิเป็นจังไดเนาะ
มันพอปล่อยไปโค้งแรกนี่มันสิมีแต่หลักหลายแต่หลักศูนย์เลย
ครับ
จ้าแม่นจังได๋ก็มาอีกศูนย์เนาะค่ะ
เอาตัวแรกเด้อครับเด้อ
ตัวเน้นเด้จ้า
โอ้
ตัวเน้น
โอ้ยตัวเน้นบ่อย
เน้นวิ่งอะแหม
หลักนี่บ่
จ้าเลขเน้นเลขวิ่ง
เน้นวิ่งผมให้เน้นศูนย์กับแปด
ศูนย์กับแปดศูนย์กับแปดค่ะมันนี่จับคู่
คู่08
08
03
03
06
06 โอ้ เลขเป็นตาออกเนาะ
ครับ
แล้วก็ 70
70 แม่นอยู่ ผู้ใดว่าเลขตัวเก่าเจ๊พัดก็มักอยู่เด้ 70
ครับ
มีแต่ศูนย์
ผมมีแต่หลักศูนย์เลย
หลักศูนย์เลยบ่จ้ะ โค้งแรกเนาะค่ะเนาะ โค้งคลิปแรกนี่มีแต่หลักศูนย์
ครับ
ค่ะ
ครับ ปล่อยไปสี่ชุดคือเก่าเด้อ
สี่ชุดเนาะครับเนาะ
ครับ แล้วก็มีสามตัวเข้าไปอีก
สามตัว
หนึ่งหาง
ค่ะ
สามตัวก็เป็นเลขงวดที่ผ่านมานั่นแหละ ก็ 130 คือเก่า
130
โอ้ 130
ครับ
เลขสามตัวเนาะค่ะ 130 เป็นเลขที่ตัวที่ผ่านมา แล้วอัน คือว่าฝันจะต่องวดจะฝันวางใดเนาะค่ะ
ฝันเนี่ยก็ฝันว่าได้หิ้วถุงไอ้อุจจาระเขาแหม
จ้า ห่วย มันสิบ่มาแปดซะบ่จ้า
แล้วมาสูนให้แต่เขา บัดนี้มันก็
โอ้
แล้วหิ้วถุงสามสี่ถุง มีแต่ถุงใหญ่ๆ เอ้า ก็ฝันอย่างนั้น
คันแม่นเจ๊พัดกับบ่าวเสนี่ คันฝันว่าเห็นแนวจั่งซี้นี่ตีแปดแล้วเด้ครับ
โศก
เป็นโศกโลด
ตีแปดอย่างเดียวค่ะ ครับ ตีแปดอย่างเดียว
เพราะว่า แปด มันเป็นแปดอยู่แล้วนะ เลขมันเป็นหลัก
แล้วก็ แล้ว
แปดอยู่แล้ว
จ้า แล้วก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ 08 นี่เด้
นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวเน้นเลย
ครับ
ตัวเน้นตัวเด่นเลยเนาะค่ะ
ครับ ตัวเน้นตัวเด่นคือ 08
ครับ
มักเด้งวดนี้
และ
และ
03
03
03 เนาะครับ
ตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ เน้น
ครับ เน้นสองหาง
เน้น 08 และ 03 โอ้
08 03 แนวทาง
แนวทางเนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้อันเลข
เด่นครับ 08
แม่นอยู่จ้ะ
เด่น 08 เนาะครับเนาะ
08 นี่งามอีหลีเด้ ถ้าบ่ตีว่ามันจะบ่ คนสิบ่มักว่าเลขมันบ่สวยเนาะ แต่ว่ามันคือ มัน
สำหรับเลขที่มองๆ อยู่นี่นะ
มันตรงกันเด้
08 กับ 03 นี่ โอ้ ตรงกันทุกสำนักอีหลีเด้อครับ
เจ๊พัดลงไปก็มีเด้จ้ะ มี
ตรงครับ
มักเลยล่ะ ก็ยังว่างวดนี้นั่น
งวดนี้ทั้งคำนวณทั้งดวงดาวนี่ รู้สึกว่าเล่นง่ายนี่
มันง่าย มันบ่มีหลายโตเนาะ
แม่น
บ่มีหลายโต ง่ายงวดนี้
มันงวดที่ผ่านมานี่โอ้ผมฟันหนักด้วยกันเนี่ยบอก3003นี่
<laughs> แม่นจ้ะมันต้องมาจากงวดหนึ่งน่าจะงวดนี้เจพัดก็ให้มาสามงวดแล้วเด้เพราะว่าดาวมันรอจะรอกันอยู่นี่
ครับ
จังไหนศูนย์กันเต็มมากเลย0กับ8
แม่นจ้ะแม่นแม่น
แม่นครับศูนย์มาแห้ง
แปดแม่น
เนี่ยมันติดกอดข้อกันมาเลยนี่จับคู่กันมาเลยคือ08
จ้ะ
ครับ ถ้ามากันขั้นดวงดาวขั้นมานำกันกับ08อีหลีล่ะครับ
แม่นมันจะมี038 038อยู่นำกัน
ขั้นดวงดาวนะ แม่นเลขดาวสามดวงเนี่ยมันอยู่นำกันอยู่
แม่นจ้ะ
038 นี่
เลขดวงดาวมันอยู่นำกันเด้อยู่ราศีเมษ
ครับ
แต่ว่าเลขศูนย์มันใหญ่วันที่7เนาะ
ครับ
นี่ล่ะจ้ะแม่นโอ้ยเซียน
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังหนึ่งก็เดินกำลังเดินอยู่หนึ่งก็ได้
เดินอยู่แต่ว่ามันสิสู้ซุมนี้ดาวใหญ่บ่ได้
แม่น ดูสู่ดาวใหญ่บ่ทันได้
โอ้เลขเซียนเข้างวดนี้
จังไหนก็รอ
รอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โค้งสุดท้ายอีกเด้อ
ค่ะค่ะ
ครับ
โอ้ขอบ
จังไหนมันก็มีโค้งสุดท้ายอยู่แล้วล่ะบอกก็ปล่อยไปเอาตามธรรมดาที่จุดก่อน
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับอันนี้
ค่ะไอ้นี่ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับแนวทางนะครับ
แนวทางเด้อค่ะเด้อแนวทางของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ
อ่า ครับ
เซียนประโคนชัยแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น
โค้งแรกนะครับโค้งแรก
โค้งแรกคลิปแรกเด้อค่ะเด้อเพิ่นจะมีโค้งสุดท้าย
ครับ ครับ
บางที่โค้งสุดท้ายเพิ่นมา อันนั้นอีหลีเด้อค่ะ
ครับ
งวดวังหันเนาะเพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นมา99เจพัดก็เว้ากันอยู่มันสิบ่29บ่99นี่
ครับ ปกติแล้วสำหรับเซียนประโคนชัยเนาะครับเนาะปกติเลขความฝันนี่เพิ่นจะให้เพิ่นจะมาโค้งสุดท้ายนะครับ
แม่น แม่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นมาไว
วันนี้เพิ่นมาแล้วเด้ ครับ
เลขคำนวณเพิ่นกับเลขความฝันนี่มันเข้ากัน
แม่นครับ
เพิ่นฝันแม่นอยู่เด้ค่ะเพราะว่าปกติทุกงวดทุกงวดเพิ่นก็ได้เว้าให้เจพัดฟังกับบ่าวเสนี่
ครับ
แทบจะบ่พลาดเด้เนาะเลขความฝันเพิ่น
แม่นสำหรับเลขความฝันนะ
ถ้าเพิ่นฝันว่าถ้าเพิ่นมั่นใจนี่อีหลีเด้ค่ะท่านผู้ชมก็น่าติดตามเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งคลิปของเซียนประโคนชัยเด้อค่ะเจพัดก็ถ้าว่าเจพัดเว้าแม่นแม่นบ่แม่นก็ท่านผู้ชมก็เข้าไปย้อนเนาะ
ฝากนะครับฝาก ย้อนเบิ่งครับย้อน
ไปย้อนเบิ่งเด้อค่ะว่าเจพัดเว้า
สำหรับเลขวิ่งเลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่บ่ต้องไปว่าสายใดเนาะ
โอ้โห แม่นครับ
จะไปว่าสายใดสายเซียนประโคนชัยนี่ล่ะค่ะ
ท่านไปมักวิ่งนะ
สายทหารนี่ลบเลย ผู้ใดมักวิ่ง บางที่สองโตสามโตเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้บ่ได้เว้าโพดบางที่นี่เพิ่นเน้นให้คือเพิ่นเน้น08สิกอดข้อกันมาอาลาดแต่ว่าหันเพิ่นเน้น0กับ9แต่ว่ามันไปบนไปล่าง
ครับ ครับ
แต่ว่าคันเฮาวิ่ง จังใดก็ได้เงินเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมอีหลีมันจังใดก็ได้
ครับ
บัดนี้ถ้าผู้ใดมัก
ก็คือ ก็คือความฝันคือกันนี่ครับ ความฝันเพิ่นฝันว่าได้หิ้วถุงหิ้วอุจจาระ
แม่น จ้ะ
ก็คือเพิ่นตีออกมาแล้วก็มาเข้าคำนวณของ
เข้ากับคำนวณของเพิ่น
แม่น
แล้วบัดนี้ที่น่าสนใจ เจ๊พัดกะเลขดวงดาวเจ๊พัดที่ให้ไปหลังหวยออกเนาะ
ครับ
มันก็จะตรงกันเด้อค่ะ ดวงดาวนี่ ถ้างวดนี้เนาะค่ะ ถ้ามันออกแบบธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ถ้าออกแบบธรรมชาติจั่งใดก็ต้องมี 038 นี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ต้องมีเนาะค่ะเนาะ 7 นี่ 7 นี่ เจ๊พัดก็มักเด้อค่ะ เลขงวดนี้บ่เล่นง่ายค่ะ เลขงวดนี้ตามดวงดาวเนาะค่ะเนาะ มันเน้นง่ายเด้อค่ะ งวดนี้ เป็นอีหยัง
คือกะเลขนะครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ
ถ้ามันออกแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ถ้าปล่อยไปตามดาวนี่ ตามธรรมชาตินี่ น่าจะเนาะค่ะเนาะ
ครับ
น่าจะบ่พลาด
ย้ำอีกจักหน่อยครับเจ๊พัด
จ้ะ เลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่งของเซียนประโคนชัยก็จะมีเพิ่นให้ 0 กับ 7 กับ 8 เด้อค่ะ
ครับ
0 กับ 7 กับ 8 แล้วก็เพิ่นเน้นให้ 08
ครับผม
จับคู่ 08 03 06 แล้วก็ 70 เด้อค่ะเด้อ ที่เพิ่นจับคู่ให้
ครับ
อันนี้เป็นคลิปแรก เพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นจะเอามาให้ เลขสามตัวก็จะมี 130
ครับ
เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นหิ้วถุง ขอโทษเด้อค่ะ ถุงอุจจาระนะคะแล้วเพิ่นก็สูน
ครับ
แล้วมันมาเข้าเลขคำนวณเพิ่นเนาะค่ะ ปกติเพิ่นจะฝัน
ครับ
โค้งสุดท้าย แต่บัดนี้ลาวฝันต่องวด
ครับ
ก็ฝากไว้เด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางที่เจ๊พัดเลขวิ่งแม่นๆ ถ้าผู้ใดย้อนไปเบิ่งคลิปได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขวิ่งเพิ่นนี่แม่นอีหลี เจ๊พัดยอมรับเลย
ย้อนไปเบิ่งครับ ย้อน
ค่ะ ไปเบิ่ง ย้อนเบิ่งเด้อค่ะเด้อเลขวิ่งของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะท่านผู้ชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มื้อนี้เจ๊พัดกับบ่าวเสก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ